สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรถ Isuzu นะครับผม สี่ ประตู คันนี้กันนะครับผม เป็นรถ D-Max นะครับ สี่ ประตูนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับผม โฟร์ วิน นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ Super Platinum นะครับผม คันนี้ รถบ้านมือเดียวเลยนะครับผม วิ่ง สามแสนสองหมื่น กว่านะครับผม สภาพเดิมๆนะครับ มีกล้องถอยหลังมี navigator นะครับผม เป็นรถ สี่ ประตูออโต้โฟร์วินนะครับผม คันนี้ มือแรกนะครับผม คันนี้นะครับจะใส่เป็นหลังคาฟู้ดทรัคนะครับผม เปิดแบบปีกนกสามด้านนะครับผม คันนี้มีระบบน้ำระบบไฟพร้อมนะครับ สามารถใช้อเนกประสงค์นะครับ เอาไปค้าขายได้เลยนะครับผม คันนี้ หลังคายังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับผม เฉพาะหลังคาทำมาแสนกว่าบาทนะครับ เครื่องดีเซลนะครับผม ออโต้นะครับ ลูกค้าที่ต้องการหารถฟู้ดทรัคเกียร์ออโต้นะครับ แนะนำคันนี้นะครับผม เอาไปค้าขายได้เลยนะครับ ขายน้ำขายของได้เลยครับผม คันนี้ Super Platinum นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม คันนี้ รถเดิมๆนะครับ นะครับ มีระบบไฟเรียบร้อยนะครับผม มีเคาน์เตอร์นะครับ อย่างใหม่เลย แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ แล้วก็มีซิงค์น้ำนะครับผม แล้วก็มีปั๊มน้ำนะครับ เรียบร้อย ระบบไฟนะครับผม คันนี้ปี สิบเอ็ด นะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผม ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ